มดดำ คชาภาเผยเบลล่า ราณี วิล ชวิณ เจอกันครั้งแรกที่นี่ บอกเลยพรหมลิขิตชัดๆ ต้องบอกเลยค่ะว่าช่วงเนี้ยถูกจับตามองเรื่องความรักหนักมากจริงๆค่ะสำหรับนางเอกสาวเบอร์ต้นเบลล่า ราณี ที่ก่อนหน้านี้มีเพจดังได้ออกมาเปิดเผยภาพของเธอนั่งทานข้าวข้างหนุ่มหล่อโปรไฟล์ดี วิล ชวิณ ทายาทหมื่นล้านในเครือเจริญโภคภัณฑ์ ขณะที่กำลังเดินทางไปทำบุญที่ต่างจังหวัด อีกทั้งก็ยังมีโมเมนต์หวานๆกันอีกด้วย งานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับและชาวเน็ตหลายคนนั้นต่างจับตามองความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ว่ากำลังซุ่มคบหากันหรือไม่ ล่าสุดมดดำ คชาภาได้เล่าถึงเบลล่าและวิล ชวิณ ขณะที่พบเจอกันครั้งแรกผ่านทางรายการข่าวใส่ไข่ โดยได้เผยว่าวิล ชวิณนั้นไม่รู้จักเบลล่า ราณีมาก่อนเลย เพราะใช้ชีวิตทำงานอยู่ที่ต่างประเทศเป็นหลัก ฝ่ายชายนั้นไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผู้หญิงที่เจอคนนี้เป็นนักแสดงชื่อดัง และนั่นก็คือครั้งแรกที่ทั้งคู่นั้นได้ทำความรู้จักกัน เรียกได้ว่าชีวิตจริงนั้นยิ่งกว่าละครพรหมลิขิตสุดๆ ทั้งนี้ไม่ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะเป็นอย่างไรก็คงต้องรอฟังจากปากของสาวเบลล่าและวิล ชวิณอีกครั้งนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ